ครับสวัสดีครับจากเพจร้านเตาเครป Byboy จำกัดบุญตาเลิศการช่างนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมอุปกรณ์ทำขนมเตาขนมครกเอ่อเตาขนมครกสามหัวติดครับ ครับชุดนี้จะเป็นเตาขนมครกสามหัวติดครบชุดก็จะมีตัวเบ้าขนมครก เอ็ม ยี่สิบแปด หลุมสามใบก็มีฝาปิดอลูมิเนียมสามใบแล้วก็จะมีแถมแผ่นกระจายความร้อนแบบมีขาให้อีกสามอันแล้วก็จะมีชุดของอุปกรณ์แถมเสริมก็คือปืนยิงแก๊ส ปลอกกรองขาเตาแล้วก็มีผ้ากันเปื้อนให้ครับ ก็คือพร้อมใช้งานเลยเพียงแค่ลูกค้าต่อสายแก๊สก็สามารถใช้งานได้เลยครับ ส่วนขนาดตัวเตา ตัวขนมครกสามหัวนี้มีความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรครับ แล้วก็มีความกว้าง สี่สิบเซนติเมตร อันนี้วัดจากตัวเตานะครับ แล้วก็มีความสูง สิบแปดจุดห้าเซนติเมตรครับ แล้วก็ตัวเตาทำมาจากสแตนเลสสนิมไม่ขึ้นนะครับ ตัวเบ้าทำมาจากเหล็กหล่อครับ แล้วก็ตัวฝาทำมาจากอลูมิเนียม แล้วก็ตัวแผ่นกระจายความร้อนทำมาจากสแตนเลสครับ ก็จะประมาณนี้ถ้าลูกค้าสนใจ สามารถสอบถามได้ทางเพจ Facebook เตาเครป Byboy จำกัดบุญตาเลิศการช่างครับ ครับ สวัสดีครับ